รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด Subscribe ข่าวช่อง 8
เป็นเรื่องที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเขาส่ายหัวเขารำคาญใจเขาหวาดผวาเขารู้สึกเบื่อหน่ายเหลือเกินค่ะวัยรุ่นค่ะคุณผู้ชมคะชอบโชว์เบิ้ลเครื่องค่ะแล้วก็ไปก่อกวนชาวบ้านสุดท้ายชาวบ้านก็ทนไม่ไหวเขาก็ต้องไปด่าค่ะอ่ะดูคลิปหน่อยค่ะ
มามีอะไรครับลูก ไม่รู้มันมีปัญหาเรื่องสี มีปัญหาใครตี แล้วมันเกี่ยวอะไร เรียกตีไหม เดี๋ยวกำลังให้พื้นที่มาดูครับ ทะเบียนไม่ใส่เลยใช่ไหม หนูว่างงอะไรของพวกมันน่ะ อู้ข้างบนนี่หรือเปล่าวะ
ก็สมควรที่ชาวบ้านก็ด่าแหละมันเป็นบ้าอะไรของมันชาวบ้านถามงี้นะ
เออ
มาเบิ้ลเครื่องทำไม now burn baby burn หรอควันดำเชียว
เออมันเท่ตรงไหนอยากจะรู้
ไม่เท่เลยอะแล้วมันก็ก่อความรำคาญใจให้กับชาวบ้านเดือดร้อนด้วยเพราะว่าอะไรสองคันนี้ค่ะไม่รู้เขามีปัญหากันหรือเปล่าเนี่ยเขาก็มาจอดปิดหน้าปิดหลังกันแล้วก็ขวางถนนนะคะแล้วคนเขาก็ไปต่อกันไม่ได้เพราะคุณขวางถนนแบบนี้รถติดเป็นทางยาวเลยจุดนี้ก็คือถนนเนินพยอมค่ะอยู่หน้าชุมชนด้วยนะคะอยู่ที่มาบตาพุดระยองค่ะคือชาวบ้านเขารำคาญใจเขาเอือมระอาเพราะว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกนะที่วัยรุ่นสองคนนี้เขามาทำพฤติกรรมแบบนี้มาหลายต่อหลายครั้งอ่ะแล้วเขาไม่สนใจใครเลยเขาอยากจะขวางใครเขาก็ขวางแบบนี้นะคะ
เออ อืม
มีคนเขาเจอเหตุการณ์นี้ช่วง 6 โมงเย็นเมื่อวานนะคะ2 เมษายนแล้วเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้มาแชร์บนโลกโซเชียลปรากฏว่าทัวร์ลงเลยค่ะวัยรุ่นสองคนนี้มีคนเข้าไปว่าล่ะค่ะว่าคุณใหญ่โตมาจากไหนนะคุณมาทำแบบนี้ได้อย่างไรเพราะว่าก่อนหน้านี้วัยรุ่นกลุ่มนี้เขาบอกว่าเขาเป็นหลานอัยการเขามีลูกพี่เป็นนักการเมืองดังอะไรแบบนี้เขาเลยไม่กลัวกฎหมายเขาอยากจะทำอะไรก็ทำแบบนี้ไงทีนี้ทีมข่าวไป
โอ้
สอบถามชาวบ้านที่อยู่ในจุดเกิดเหตุนะหลายคนโอ้ยพูดตรงกันเลยคือเอือมระอาแล้วก็หวาดผวาด้วยคือผู้ก่อเหตุอ่ะเขาก็เป็นวัยรุ่นที่ชอบโชว์กร่างชอบอ้างว่าตัวเองเนี่ยใหญ่โตเป็นหลานอัยการ
อืม
แล้วก็มีลูกพี่เป็นนักการเมืองเขาไม่กลัวหรอกนะกฎหมายอะไรอ่ะอยากจะให้ตำรวจไปเจออยากจะถามกลัวยัง
อืม ครับ เออ
ตอนยังไม่เจอตำรวจจับก็อาจจะยังไม่กลัวไง
เดี๋ยวโดนจับได้ก็งานกระเช้ามา
ใช่ว่าจะสวยด้วยแต่ว่าเห็นบอกแบบนี้กระบะสองคันนี้เขาขับแข่งกันมาก่อนนะก่อนที่จะมาจอดตรงนี้นะและมีคันหนึ่งเสียหลักไปชนป้ายของชาวบ้านเขาแทนที่จะถอยหลบเข้าข้างทางไม่ค่ะจอดขวางกลางถนนมาเลยอ่ะทำให้รถที่เขาต้องผ่านตรงนี้เห็นไหมเขาไปกันไม่ได้แล้วมันมีรูอยู่นิดนึงเขาก็ต้องซิกแซกขยับไปแต่อีกฝั่งนึงคือไปไม่ได้เลยนะ
อืม
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนน่ะก็เลยมีพี่คนหนึ่งโอ้โหใจกล้ามากเข้าไปเคลียร์บอกว่าเชิญทั้งสองคนน่ะย้ายรถออกไปก่อนได้ไหมแต่ว่ากระบะทั้งสองคันคนขับไม่ฟังเลยค่ะพอเราไปบอกให้เขาย้ายปุ๊บเบิ้ลเครื่องใหญ่เลยแล้วก็พ่นควันดำออกมาแบบนี้ก็พยายามจะเจรจาอยู่สองกับสองคนเนี่ยพักใหญ่เลยสักพักหนึ่งคงอายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเขาก็ออกไปอะค่ะแต่ไปแล้วไม่ไปรับค่ะเขากลับมานะเมื่อคืนนี้กลับมาก่อกวนอีกเขาได้เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์มาเบิ้ลเครื่องเสียงดังเลยอะลักษณะเหมือนจงใจก่อกวนหรือไม่ก็ข่มขู่ฟังเสียงชาวบ้านค่ะ
ครับ
มาอีกแล้วมันห้าว
เหรอ ตอนนี้ตำรวจบอกเขาอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
อ๋อ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ฮะ
สิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเห็น
ไม่ คือผมรับไม่ได้ผมบอกตรงผมรับไม่ได้แล้วไอ้ทำตัวกันแบบนี้นะ เพราะบ้านมันเป็นที่ชุมชน
เออ
นะมันไม่สมควรทำแบบนี้ มีอะไรก็คุยกันเนี่ย
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าผมไปหาเรื่องผมไปบอกทางที่ดีให้รถเดินทางสะดวก ไม่ใช่ว่าไปกีดกันเขาไปเข้าข้างไปด่าเขาผมไม่ทำ
บอกว่ามันมากันประมาณเที่ยง 40อ่ะ
อ๋อก็ยัง
มาเบิ้ลรถเหมือนเดิม
เบิ้ลรถเหมือนเดิม
ครับปัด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 
ใช้มอเตอร์ไซค์ไง
อ๋อ
มอไซค์นะ
อ๋อมีคันนี้เป็นมอไซค์มาแล้ว
พี่สองคนอยู่ในเหตุการณ์ไงแล้วพี่คนหนึ่งที่ใส่หน้ากากอนามัยเมื่อสักครู่เป็นคนเข้าไปเตือนนะพี่บอกว่าผมก็ไปพูดดีๆนะแต่ว่ามาทำพฤติกรรมแบบนี้รับไม่ได้จริงๆอีกคนหนึ่งที่อยู่ในจุดเกิดเหตุค่ะเป็นแม่ค้าขายน้ำชาก็บอกกับเราเหมือนกันว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นที่รู้จักของคนแถวนี้นะ
โอ้โห
ที่รู้จักในเรื่องไม่ดีนะ
มีแต่คนสรรเสริญ
สรรเสริญสร้างเรื่องสร้างแต่ความปวดหัวเอื่อมละอานี่สรรเสริญไหม
เออ
เหมือนด่าเนาะแต่ทีนี้ตำรวจบอกว่ารู้เรื่องและเป็นสภ.มาบตาพุธนะคะก็เดี๋ยวจะต้องไปตามตัวสองคนนี้มาดำเนินคดีเห็นว่าไม่ได้เป็นคนใหญ่คนโตลูกหลานอัยการอะไรเป็นพนักงานเก็บค่าเช่าแผงตามตลาดค่ะ
<laughs> โอ้โห
ตามตัวไม่ยากหรอก
เออ <chuckles>
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม